โอเคนะคะ อันนี้ไปลบไฟล์เต็มนะคะ โทษที อ่ะ คราวนี้นะคะ เอ่อ เปิดไว้ให้กองที่สามเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ คุณเป็นคนที่แบกรับภาระหนักอึ้ง อาจจะเป็นนักแก้ปัญหา เป็นที่ปรึกษาให้ใครก็ได้นะ แล้วก็ Queen of Wands เป็นคนที่มี passion เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มี passion ในตัวเอง ทำงานอะไรคุณก็จะมีความอินกับงานนั้นนะ ความน่าอัศจรรย์ คุณสามารถทำมันออกมาได้ดี คุณมีการต่อยอดงานนะคะ เรื่องธุรกิจลงทุนเจ็ดเหรียญ คุณตอนนี้คุณเหมือนรอผลผลของมันนะคะ จากการลงทุนของคุณไป สิ่งที่น่าอัศจรรย์ คุณไม่ยึดติดกับเรื่องราวในอดีต คุณจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่กล้าหาญนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนลุยๆ ติดดิน เป็นคนที่ไม่กลัวกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาก้าวไม้นะคะ ไม่กลัวอุปสรรคอะไรเลยในชีวิต ฉันพร้อมลุย สิ่งที่น่าอัศจรรย์เป็นคนที่มี passion นี่แหละ เป็นคนที่มีแรงดึงดูด เวลาคุณทำงาน มันจะน่าดึงดูด เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะ เอ่อ เขาชอบคุณเวลาคุณทำงานนะ ถึงคุณจะมี คุณจะเป็นคนที่แบบอาจจะติดบ้างานด้วยซ้ำนะคะ มีเก้าไม้ มีสิบไม้ เป็นคนที่ชอบทำงานมาก แล้วเวลาทำงานคุณจะมี passion กับมัน คำว่า passion มันเหมือนกับว่าคุณใส่ใจในงานนั้น แล้วก็มีพลัง เวลาทำงานน่ะ มัน มันบ่งบอกว่าคุณไม่ได้เหน็ดเหนื่อย คุณไม่ได้รู้สึกว่างานมันน่าเบื่อสำหรับคุณ คุณชอบที่จะทำมัน นี่คือเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยึดติดเรื่องราวในอดีต เป็นคนที่ไม่เอาเรื่องเก่า เข้ามามีผลกับปัจจุบันหรืออนาคตของคุณนะ ไม่สนใจ อะไรที่จบแล้วจบเลย ผ่านแล้วผ่านเลยค่ะนะคะ แล้วก็หกดาบ เป็นคนที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอด แล้วแก้ปัญหาเก่งด้วย แก้ปัญหาได้ทุกๆเรื่อง ผู้คนอาจจะเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างหรือคนที่สนิทรู้จักคุณ อาจจะเอาปัญหามาให้คุณแก้อยู่เรื่อยๆนะ อืม อันนี้ก็เนื่องจากคุณเป็นคนแก้ปัญหาเก่งอ่ะ แก้ปัญหาตรงจุด อืม คุณมีพรสวรรค์อะไรบางอย่าง ที่ติดตัวมานะ อาจจะเขาเขาให้คุณมาเหมือนกับช่วยเหลือ ช่วย ช่วย ช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้คนก็ได้นะ อาจจะให้คุณเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี ประมาณนั้นนะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มองอะไรได้กว้างนะคะ Wheel of Fortune มองได้กว้าง มองได้ไกลกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเห็นปัญหาโดยรอบหรือเห็นปัญหาโดยละเอียดมากกว่านะคะ ก็เลยกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆหลายคน นี่คือเป็น ความน่าอัศจรรย์ใจในตัวคุณก็คือคุณไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น นะคะ แม้กระทั่ง อาจจะเป็นคนที่ทำตัวสมถะก็ได้นะ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมีนะคะ คุณมีความคิดมีหัวก้าวหน้า เป็นคนที่ชอบทำงานตลอดเวลาก็เป็นไปได้นะคะ